ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณนะคะ สูตรคำนวณ ของ อาอาจารย์ต้นนะคะ อาจารย์ต้นหรือเซียนต้นงวดพฤษภาสองห้าหกหกนะคะ เพิ่นเอา มาให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้งวดนี้เปิดตัวงวดแรกนะคะก่อนหน้านี้เพิ่นก็ให้หลายช่องนะคะ งวดนี้เอามาให้ช่องนนทิยาจะใช่หรือจะใกล้เคียงเฮาค่อยติดตามนำกันนะคะ ทุกคลิปทุกคลิปนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้านะคะ ว่าเลขตัวใดจะเข้าตัวใดจะหลุดนะคะ บ่เป็นการเสียเวลาจะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยา กับอาจารย์ต้นนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก นะคะ
ครับผม
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับผม
อาจารย์ขอโทษมากๆนะคะ ที่ให้รอนานเพราะว่าโทรศัพท์นนทิยาความร้อนมันขึ้นค่ะ
อ๋อ
มันใช้งานนาน
ครับ ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ความร้อนขึ้นต้องรอให้โทรศัพท์ความร้อนเย็นให้มันเย็นก่อนค่อยโทรได้ค่ะ
จ้าจ้าจ้าไม่เป็นไรจ้า
แนวทางของอาจารย์นี้เข้ามากี่งวดแล้วคะ
อ๋อผมลงที่เบาทีก็คือครั้งแรกนี่ผมก็ย้อนไปดูที่ช่องเบาทีได้คือครั้งแรกนี่ผมให้ อ่าเข้าที่เจ็ดสามนะครับ
ค่ะ
สองตัวล่างครับ
ค่ะ
แล้วก็ถัดมาก็ ไอ้ที่มันออกงวดสองศูนย์เจ็ดนะครับ เข้าศูนย์เจ็ดครับ
ค่ะ
แต่ก็งวดที่ผ่านมานี่ผมไม่ได้ลงทางช่องเขาครับ
ค่ะ
คือผมหยุดสต็อปไปผมไม่ได้คำนวณเลข
อ๋อ ไม่ได้คำนวณ
ครับผมก็เลยมาคำนวณงวดนี้ก็คือ เอ่อพอดีมันเป็นอ่าวันเกิดก็อยากจะแบ่งปันกัน วันเกิดผมแล้วครับเซียนผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อครับผม
ส่วนมากนี้จะเป็นเลขแยกบนล่างหรือว่ารวมกันคะอาจารย์
ครับก็ แยกเป็นเป็นบนเป็นล่างครับคำนวณออกมาแยกเป็นบนเป็นล่างชัดเจนครับผม
ค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับผม อ่าก็คือ ถ้าพร้อมก็อ่าให้แอดมินจดตัวเลขแล้วกันเนาะ
ค่ะ เอาบนก่อนเลยไหมอาจารย์
ครับ
บนใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผมบนก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่าบนให้วิ่งสองครับผม
บนนี่วิ่งสอง
ครับผม อ่าแล้วก็ชุด ชุดอ่าสามตัวชุดหนึ่งชุดครับผม
ค่ะ
ครับ อ่าเลขสองแปดห้าครับผม
สองแปดห้า
ครับผม
ค่ะ
อ่าครับ แล้วก็เลขไอ้ของตัวบนนะครับ
ค่ะ
ครับผมก็สองสี่
สองสี่
สองห้า
สองห้า
แล้วก็สองครับสองแปด
สองแปด
แล้วก็แปดสี่
แปดสี่
แปดห้า
แปดห้า
แปดหก
แปดหก
แล้วก็เก้าสี่ครับ
เก้าสี่
อ่าแค่นี้แหละครับว่าชุดล่างครับผม เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะวงกลมให้เอาชุดล่างก่อนครับ
ล่างค่ะ
ครับล่างวิ่งศูนย์ครับ
ล่างวิ่งศูนย์
ครับ จับคู่ให้ อ่าศูนย์สองครับผม
ศูนย์สอง
ครับศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์แปดครับผม
ศูนย์แปด
อ่ามีแค่นี้แหละแล้วก็ ที่ผมชอบที่สุดก็คือชุดสองสองตัวบนเนาะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะวงให้ก็คือสองห้า
สองห้า
ครับแปดห้า
แปดห้า
เก้าสี่
เก้าสี่
ครับอ่าส่วนข้างล่างครับผม อ่าผมชอบศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ครับศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ครับนี่ก็ให้เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
ครับผมเอ่อให้เป็นแนวทางกับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับก็คือ เอ่อเป็นการคำนวณออกมาจากไอ้เซียนต้นคนขุขันนะครับผมก็ ถ้า เอฟ ซี คนไหนเคยติดตามผลงานก็ ในช่องของบ่าวทีก็ก็จะเห็นนะครับ เนาะ
ค่ะเดี๋ยวขอ
เคยเคยไปลง ครับผม
ค่ะขอทวนแนวทางของอาจารย์น้อยหนึ่งนะคะ
ครับผม
นะคะ แนวทางของอาจารย์ต้นหรือเซียนต้นนะคะงวดวันที่ สิบหก
อ่า
พฤษภาคม สองห้าหกหก นะคะ
ครับผม
ข้างบนนี้ให้วิ่งสองตัวเดียวใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
สามตัวนี้ให้หางเดียวสองแปดห้า
ครับครับผม
จับคู่สองตัวสองสี่สองห้าสองแปดแปดสี่
ครับผม
แปดห้า
แปดแปดสี่แปดห้าแปดหกครับ
แปดสี่แปดห้าแปดหกเก้าสี่
และเก้าสี่ครับครับผม
เน้นที่สอง
ชุดล่าง
เน้นที่สองห้ากับแปดห้ากับเก้าสี่
ครับเน้น แปดห้าและก็เก้าสี่ครับ
ตรงกันใช่ไหมคะ
ครับผม
สำหรับข้างล่างนี้ให้วิ่งศูนย์ตัวเดียว
ครับผม
จับคู่ให้ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดเน้นที่ศูนย์สี่กับศูนย์แปด
ศูนย์สี่กับศูนย์แปดครับ
ตรงกันไหมคะ
ตรงกันครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะงวดนี้ก็ขอให้
ครับ
เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์ต้นนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผมครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ เซียนต้นหรืออาจารย์ต้นนะคะงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก นะคะ เพิ่นก็เอามาลงช่องนนทิยานี่เป็นงวดแรกนะคะ เปิดโตงวดแรกนะคะ จะใช่หรือจะใกล้เคียงเฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันนะคะ แนวทางของอาจารย์นี่เพิ่นก็ ให้มาแยกบนแยกล่างนะคะ แยกมาให้เลยแล้วก็โตเน้นเพิ่นก็ให้วงกลมให้นะคะก็บ่รู้ว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ ทุกคลิปนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ทางช่องเฮานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะ เป็นแค่สื่อนำเสนอบ่สามารถรู้นะคะ ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะหลุดนะคะ อาจารย์ใดจะใกล้เคียง อาจารย์ใดจะเป็นบนเป็นล่างนนทิยาบ่สามารถรู้นะคะ เพราะว่าทุกคลิปทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นนะคะ สนับสนุนรัฐบาลนะคะ นะคะนนทิยาจะขออธิบายอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์ต้นหรือเซียนต้นงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก นะคะ นะคะ เลขวิ่งเลขแล่นบนนะคะ เพิ่นให้วิ่งสองตัวเดียวนะคะ จับคู่ให้สามตัวมีหางเดียวคือสองแปดห้านะคะ สองตัวมีสองสี่ สองห้า สองแปด แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสี่นะคะ เน้นที่สองห้ากับแปดห้ากับเก้าสี่นะคะสำหรับข้างบนนะคะ ข้างล่างนี้เลขวิ่งเลขแล่นศูนย์ตัวเดียวนะคะ จับคู่ให้ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปดนะคะ เน้นที่ศูนย์ สี่กับศูนย์ แปดนะคะนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นนทิยาจะขอยุติแนวทางของ เซียนต้นหรืออาจารย์ต้นงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ